ครอบครัวทหารกล้านะคะซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยที่มีให้กับครอบครัว แล้วก็วันนี้พี่สาวของร้อยตรีธีรยุทธกระจ่างทองได้บรรจุเป็นทหาร สังกัดมณฑลทหารบกที่ 26 บุรีรัมย์กองทัพบกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมข่าวไปที่บ้านของร้อยตรีธีรยุทธกระจ่างทอง ทหารกล้าที่เสียชีวิตขณะประจำการที่ช่องตาเฒ่าอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาผ่านไปแล้วกว่า 90 วัน แม่และพ่อก็เฝ้ารอจะทำบุญ100
ทำบุญให้น้องยังไง
วันให้กับลูกนะคะ แล้วก็จะเป็นเวลาที่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปพร้อมๆกัน ก่อนเสียชีวิตเนี่ยร้อยตรีธีรยุทธได้เริ่มสร้างบ้าน มีเสาบ้าน มีหลังคาที่มุงไว้จากน้ำพักน้ำแรงของทหารกล้านี่แหละ ส่งเงินมาให้พ่อแม่ได้สร้างบ้าน พอครอบครัวต้องสูญเสียเสาหลักไป ผู้ใจบุญสานฝันให้ต่อค่ะ บริจาคเงินมาให้สร้างบ้านต่อได้ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว พ่อและแม่ของพลทหารธีรยุทธบอกว่า ตอนนี้ยังคิดถึงลูกชายไม่หายเลยนะ แต่ละวันก็จะเอาภาพไปเช็ดภาพของลูก แล้วก็อยากจะให้แม้จะเป็นแค่ภาพนะอยากจะให้หน้าตา
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงก็
ของลูกเนี่ยสดใสเหมือนเดิม เหมือนว่าลูกชายเนี่ยยังอยู่เป็นขวัญ
พยายามทำตัว
ยังดูข่าวอยู่เลยนะ
กำลังใจให้พ่อแม่ค่ะ
ขณะที่นางสาวหอมจันทร์กระจ่างทองอายุ 26 ปี พี่สาวของร้อยตรีธีรยุทธตื้นตันใจคนไทยมีน้ำใจช่วยเหลือเอื้ออาทรและเห็นในความดีความเสียสละของน้องชายล่าสุดกองทัพบกได้บรรจุให้พี่สาวเข้ารับราชการสังกัดมณฑลทหารบกที่
ที่ช่วยเหลือและดูแลทางครอบครัวเป็นอย่างดี
26 บุรีรัมย์จากนี้จะตั้งใจทำงานรับใช้ชาติและทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดครับ
ทางกองทัพค่ะ ที่ช่วยเหลือและดูแลทางครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะ ก็ต่อไปนี้ก็จะมี แก้มที่ได้รับข้าราชการต่อจากน้องค่ะสืบทอดทายาทรับข้าราชการทหาร ก็ จะดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีค่ะ
สดุดีนะครับวีรบุรุษของเราและก็ครอบครัวนะทุกๆนายด้วยนะครับที่พลีชีพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ